สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ อ่ะ โอ้ไปเยอะขับมาแล้ว สีเหลืองน่าจะพักเที่ยงแล้ว ดูเวลาก่อน โอ้สามสิบสี่ละ โอ้โหตาตาทำทางให้ซะแปนแหลนเลยนะทุกคนนะ อ่ะ ไป อันนี้ฝีไม้ฝีไม้ลายมือของปาเย้ยเป็นคนขับนะคะ คุณร็อกคงคุยคันนี้ ปาเย้ยได้ขึ้นละ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปเลยไปเลย ล่อล่อ ล่อล่อรอบนี้ไม่เข้า อ๋อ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  อ่ะ อ่ะอ่ะ โอ้โห คู่ปรับตลอดกาลของ เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี ตั้งฉายาให้จริงๆนะเนาะ โอ้โหสุดยอดของเขาจริงๆอะ ไม่ธรรมดา แกล้งกันนี่เป็น กิจวัตรประจำวันเลยก็ได้นะ ถ้าเขาได้เจอกันเนาะเนาะใช่ไหม เอฟ ซี ไหม เออ ชอบจริงชอบจังเลยนะเรื่องแกล้งนี่ หัวหน้าไปละ โอ้เชียว พลังเจ้าแมวยักษ์ฟันปีศาจ เจ้าไข่ลานตัวแสบ เออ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 เดี๋ยวตก ไปละไปละอึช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  เจ้าลากอะไรมาอีกวะน่ะ โอ้เอาไว้จิ้มฟันละวะเออเออเออเอาไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันลืม ลืมคิดไปว่าเขาต้องการไม้จิ้มฟัน นั่น อ่ะหรือไม่ใช่ โอ้มากวาดขี้เลน โอ้เอามาไว้ดันขี้เลนค่ะทุกคนค่ะ นี่นี่ เอาไม้มา เนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เจ้า พี่ตุงเอ้ยระวังเด้อเจ้าเด้อ เดินหน้าเดินหน้าสองเก้าถอยหลังสามเก้านี่เริ่มแล้วเริ่มระวังตัวแล้ว โอ้ กวาดขี้เลนไปแล้วจ้า เนี่ย โอ้ สมองเจ้านี่แม่นคักอีหลีนะหัวหน้าเนาะหัวหน้า ดันดันดันไปดันไปเอาดันขี้เลนจวดไป เออ เนี่ยไม่ต้องอาศัยรถแท็กเตอร์ดันเลนแล้วทุกคนเอ้ย นี่ เนี่ย เออ โอ้ พลิกแพลงเอาจาก จากธรรมชาติที่เขามีให้นะทุกคน โอ้โห สุดยอดดีเลยเจ้าก็ได้เนาะหัวหน้า โอ้โอ้ยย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 สี่คูณร้อย <laughs> เออ ยัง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 ได้อยู่ <laughs> หัวหน้าหัวหัวหัวหน้าว่าเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อืม โอเค อันนี้ อันนี้ก็คนขับใหม่ของไร้สังกัดดังซึ่งนะทุกคนชื่อน้องมอสเออขึ้นขับแทนน้องอาร์มน้องอาร์มไปเขียขับเขียวมิ้น อืมน้องอาร์มไปขับเขียวมิ้น แล้ว เอ๊ะไม่เห็นป่าเย้ยมารถป่าเย้ยติดหรือเปล่า สงสัยรถป่าเย้ยจะติด เดี๋ยวเราจะไปกับคันเหลืองเดี๋ยวให้คันเหลืองใส่ดินเสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวจะเพิ่งจะไปกับคันเหลือง โอเค เออชอเออเออ ว้าวอุ๊บอุ๊บอุ๊บ อ่า โอเค เจ๊พึ่งก็ ขออนุญาตลาคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว เจ๊พึ่งจะไปต้องไปแจกตั๋วก่อนนะ วันนี้แอบมาดูว่า หัวหน้าจรกับเฮียตุงเขาเล่นอะไรกันเนาะ <laughs> เราก็จะได้ขำๆไปกับเขาเนาะทุกคนเนาะโอเคค่ะอันเจ๊พึ่งก็ขอกลับไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะคะรักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งทุกคนทุกท่านทุกๆพื้นที่ที่อยู่ถึงมันจะอยู่ห่างไกลกันเนาะแต่ มันก็เหมือนเราได้รู้จักกันเราอยู่ใกล้ๆกันเหมือนญาติกันเนาะก็ยินดีที่ได้รู้จัก ทุกคนทุกท่านค่ะเนาะแล้วก็เป็นส่งกำลังใจไปให้ทุกๆคนนะคะขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการสู้ เหมือนหัวหน้าจร๊ยเหมือนเจ๊พึ่งเหมือนทีมงานเลยค่ะก็ทำไป เรื่อยๆเนาะโอเคค่ะจบคลิปแล้วนะคะบายบายสวัสดีค่ะ เอา เอาไม่ใช่อ่ะ แล้วไปกดน้องไว้ เป็นไรอ่ะ อุตส่าห์ว่าจะจบคลิปเป็นไรอ่ะ หรือว่าฝาท้ายไม่ปิด อ้าวแบบไหนอ่ะ สงสัยฝาท้ายเมื่อกี้ฝาท้ายไม่ปิดค่ะทุกคนค่ะหัวหน้าเลยบอกว่าให้เทออกแล้วปิดฝาท้ายใหม่เพราะว่ามันจะเรี่ยราดตามทางเนาะพื้นที่ลงอ่ะมันจะลื่นอ๋อ เฮ้ย เราก็ซะแบบว่าตกใจหมด เดี๋ยวคอยดูก่อนคอยดูน้องอ๋อ อ๋อคงไม่มีอะไรแล้ว โอเคค่ะอ่ะจบคลิปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ